ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ หลังจากที่มีการรับนโยบายปราบเงินกู้นอกระบบจากท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายกพูดและชัดเจนเมื่อกี้บอกว่าต้องปราบปรามกันอย่างเด็ดขาดนะคะแบบถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดชลบุรีเขาก็สนธิกำลังกัน ไปรวบแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดรายแรกในจังหวัดชลบุรีค่ะ หลังไปพบข้อมูลว่ากู้เพียงแค่ 300,000 คุณผู้ชม แต่ว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยกว่า 1.8 ล้านบาท แล้วก็เงินต้นไม่ลดลงเลยค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอพานทองนะคะ พร้อมกับตำรวจสภ.พานทอง ไปดักซุ่มรอเพื่อจับกุมแก๊งเงินกู้ดอกโหด ภายในโรงงานกลึงแห่งหนึ่ง ในเขตอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี สามารถจับกุมตัวนายพิพัฒน์อายุ 19 ปี แล้วก็นายธาดาพงศ์อายุ 23 ปี ขณะที่กำลังนับเงินสดค่ะจำนวน 4,200 บาท ซึ่งเป็นเงินล่อซื้อจากเจ้าหน้าที่ หลังจากที่มีการรับเรื่องร้องเรียนจากผู้กู้ ว่าเขาเนี่ยได้กู้เงินจำนวน 300,000 บาท แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเป็นวันนะคะ ตกวันละ 4,200 บาท พร้อมกับของกลางค่ะ เป็นเงินล่อซื้อและรถยนต์กระบะ 1 คัน ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวมาสอบสวนต่อที่สภ.พานทอง โดยนายพิพัฒน์ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นเพียงพนักงานเก็บเงินและเก็บเสร็จก็ส่งโดยการโอนยอดไปยังธนาคารของนางสาวรสสุคน สถิตธรรมรงค์ซึ่งเป็นบัญชีที่โอนเงินจากทั่วทุกเขต แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าแม่เงินกู้รายใหญ่หรือไม่ค่ะ ให้การแบบนี้นะคะ ส่วนทางด้านนายสุมิตรลูกหนี้เงินกู้นอกระบบนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่ากู้เงินนอกระบบมา 300,000 บาท ผ่อนจ่ายรายวันค่ะ ตกวันละ 4,200 บาท ตกเฉลี่ยเนี่ยเดือนละ 126,000 บาท จ่ายมาประมาณ 15 เดือนแล้วนะคะ รวมแล้วเนี่ยจ่ายไป 1,890,000 บาทค่ะ แต่ว่ายอดเงินต้นเนี่ย 300,000 บาท ยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็คือเงินต้นไม่ลดลงเลยค่ะ เมื่อรัฐบาลให้ลูกหนี้เงินกู้นอกระบบ สามารถลงทะเบียนได้เพื่อขอความช่วยเหลือ ตนเองก็เลยไปลงทะเบียนไว้จนได้รับความช่วยเหลือดังกล่าว หากหมดหนี้ บอกว่าจะไม่เข้าไปยุ่งกับแก๊งเงินกู้นอกระบบอีกเป็นอันขาดค่ะ
ต้นไม่มีรถเลยครับ
ไม่มีรถเลย
ครับ
ทีนี้เรารู้ได้ยังไงครับว่าทาง เจ้าหน้าที่เขามีการช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับถึงได้ขอความช่วยเหลือมา
ก็ได้ข่าวจาก ในส่วนของการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลครับ ที่ว่ามีการช่วยเหลือในเรื่องของการ ต่อรองแก้ปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบครับ ก็เลยได้เข้ามาขอความช่วยเหลือที่ท่านปลัดที่อำเภอครับ ขอบคุณท่านปลัดอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่เข้ามาช่วยเหลือครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญก็ อยากจะหมดภาระตรงนี้ไปแล้วก็ดำเนินใช้ชีวิตทำงานต่อครับ
นี่ขนาดว่าลูกหนี้มีเงินจ่ายตามแบบว่าทุกวันเลยนะครับ
อืม
คือจ่ายไปจ่ายไปเนี่ยเหมือนไปผ่อนดอกอย่างเดียวไปไม่ถึงเงิน่ต้นสักทีนะครับ
ค่ะ ใช อืม
ในเรื่องนี้เนี่ยคุณอนุทินก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยทางฝ่ายปกครองเองก็จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกับทางตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมีการข่มขู่คุกคามหรือว่าสกัดกั้นไม่ให้ลูกหนี้ไปลงทะเบียน คุณอนุทินบอกว่าเจอหนักแน่นอนนะครับ
อืม
จะมีการตรวจสอบแน่นอน
ใช่ค่ะ อืม